เรามาดูกันว่าผมยาวเวลานอนเราจะนอนอย่างไรทำอย่างไรไม่ให้ผมเราเสียในระยะยาวนะคะต้องใส่ใจตรงนี้ด้วยปกป้องผมขณะนอนหลับก็คืออวิธีการปกป้องผมยาวขณะที่เรานอนหลับส่วนใหญ่มุ่งเน้นไปที่ผลิตภัณฑ์ในการบำรุงหรือการทากลางคืนแต่มันจะมีเทคนิคการจัดแต่งทรงอยู่ด้วยสักหน่อยก็คือใช้ปลอกหมอนผ้าไหมหรือผ้าซาตินหากเรานอนตะแคงหรือขยับตัวบ่อยผมของเราก็จะเสียดสีกับใยปลอกหมอนทุกครั้งซึ่งอาจจะทำให้ผมของเราอาจนำไปสู่ทำให้ผมของเรายุ่งฟูในที่สุด รวมไปถึงนำไปสู่การขาดเสียปลอกหมอนผ้าไหมหรือผ้าซาตินจะช่วยลดแรงเสียดทานของผมในขณะนอนหลับนอกจากนี้ปลอกหมอนประเภทนี้ยังช่วยลดความเครียดของผิวหนังในขณะนอนหลับช่วยชะลอริ้วรอยด้วยนะผ้าซาตินและผ้าไหมเป็นเส้นใยที่ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้และเย็นสบายหากเรานอนโดยที่ผมยังมีความชื้นแม้เพียงเล็กน้อยอาจทำให้ผมของเราขาดพันกันยุ่งเหยิงในตอนเช้าเส้นผมของเราก็จะอ่อนแอในที่สุดเมื่อมีความชื้นดังนั้นการนอนหลับก็ยังขยับศีรษะเล็กน้อยในระหว่างนอนหลับและการเคลื่อนไหวมีแนวโน้มที่จะทำให้ผมพันกันมากขึ้นถ้าผมเราเปียกรวมถึงอาจเกิดเชื้อราบนหนังศีรษะได้ด้วยนะคะควรทำให้ผมแห้งก่อนแห้งโดยธรรมชาติหรือก่อนเข้านอนอย่าลืมจบการสระผมถ้าเราสระผมก่อนอ่าเข้านอนล้างผมด้วยน้ำสุดท้ายคือใช้น้ำเย็นเพื่อปิดเกล็ดผมนะคะห่อผมพันผมด้วยผ้าคือเมื่อผมเรายาวๆก็สามารถใช้ผ้าพันผมช่วยป้องกันทรงผมของเราไม่ให้ไม่ให้เสียทรงหรือยับยุยี่ในขณะนอนหวีผมก่อนนอนถึงผมจะแห้งแล้วก็อย่าคิดว่านอนเลยนอนได้เลยนะคะควรหวีผมก่อนเพื่อป้องกันการชี้ฟูหรือยุ่งเหยิงในตอนเช้าลดการเสียดสีของผมได้ด้วยหากจำเป็นว่าจะมัดผมก่อนแล้วค่อยนอนก็คืออย่าใช้เป็นพวกหนังยางควรใช้เป็นใช้เป็นแบบผ้ารัดผมการใช้หนังยางที่คนส่วนใหญ่เลือกใช้รวบผมตอนกลางคืนแต่ยางยืดเหล่านี้สร้างความเครียดให้กับเส้นผมและหนังศีรษะของเราเนื่องจากตึงผมของเรารั้งไว้แรงเสียดทานจะทำให้ผมยุ่งฟูขาดเราอาจจะนอนหลับโดยมีหนังยางอยู่บนหัวแทนที่จะใช้ยางรัดให้ลองรวบผมเป็นมวยสูงโดยใช้ผ้ารัดผมที่ทำจากผ้าไหมผ้าสตินหรือกำมะหยี่ก็ยังได้ซึ่งจะช่วยลดแรงเสียดทานกับเส้นผมของเราและโอกาสน้อยมากที่เราตื่นขึ้นมาแล้วพร้อมกับรอยยับบนผมที่รวบไว้ช่วยให้เราประหยัดเวลาในการแต่งทรงผมในตอนเช้าด้วยนะคะปกป้องปลายผมด้วยน้ำมันหอมระเหยปกป้องผมด้วยผลิตภัณฑ์บำรุงผมชนิดไม่ต้องล้างออกเน้นบริเวณปลายผมส่วนใหญ่ที่แห้งเสียที่ช้ำมากที่สุดก็คือปลายผมเนาะบำรุงผมขณะนอนหลับแม้แม้ว่าผมของเราแห้งและขาดน้ำตื่นขึ้นมาพร้อมกับผมยุ่งจัดทรงยากครีมนวดแบบไม่ต้องล้างออกอาจเป็นคำตอบช่วยจัดแต่งทรงผมฉีดสเปรย์ครีมนวดหรือใครจะถักเปียก่อนนอนก็ได้เปียผมก่อนนอนใครอยากได้ลอนธรรมชาติก่อนนอนก็เปียตื่นขึ้นมาแกะออกก็จะเป็นลอนสวยแบบนี้ก็ได้นะฮะการลดผมฟูใครที่นอนแล้วตื่นขึ้นมาผมฟูอย่างเนี้ยผมฟูก็ใช้น้ำมันเซรั่มสูตรเบาช่วยลดความฟูในขณะนอนหลับเช่นเดียวกันกับการมาร์กผม ที่ปลอดภัยสำหรับข้ามคืนโปรดจำไว้ว่าเราไม่ต้องการทำให้ผมของเราชื้นหรือทำให้รูขุมขนของผมเราพองโตด้วยผลิตภัณฑ์ใดๆที่เราใช้ข้ามคืนเพียงแค่ต้องการเติมและล็อกความชื้นโดยไม่เพิ่มน้ำหนักหรือแรงเสียดทานให้กับผมของเราควรหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของกรดเช่นกรดซิตริกหรือน้ำส้มสายชูแอปเปิลไซเดอร์เนื่องจากไม่ปลอดภัยจะทิ้งไว้บนผมของเรานานกว่าหกชั่วโมงหลีกเลี่ยงสารเติมแต่งโปรตีนเช่นไข่ซึ่งอาจทำให้ผมของเราหนักและทำให้เส้นผมเกิดการหักได้ง่ายเลือกใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติที่เบาเช่นน้ำมันเปปเปอร์มินต์หรือว่านหางจระเข้ซึ่งสามารถเพิ่มความเงากระตุ้นหนังศีรษะและทำให้การหวีผมง่ายในตอนเช้า